สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหรั่งพาไปจ้า พี่น้องจ๋า มื้อนี้ทิพย์พาทุกคนมาเก็บกระเทียมป่าจ้า พี่น้องจ๋า บ่ได้พ้อกันโดนเลยนะจ้าเนาะ คิดฮอดทิพย์บ่พี่น้อง ไป ไปลุยกันเลยจ้า ว่าต้นกระเทียมป่าเฮาใหญ่ปานใดแล้ว ไป ไปกันเลยจ้า
Yeah, let's go.
Let's go. เข้ามา นี่จ้าพี่น้องจ๋า เริ่มใหญ่แล้วจ้าพี่น้อง แต่ขึ้นยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่ว่ากะจัดการมันเลย จ้า เอาหม่องละนิดละหน่อยเด้อจ้า บ่ได้เอาแบบเตียนเด้อ เดี๋ยวมันจะดับแนวพี่น้องเอ้ย เอาจุดละนิดละหน่อย เลือกเอาเฉพาะอันใหญ่ๆจ้ะพี่น้องจ๋า เฉพาะใหญ่ๆ จุดที่มันต้นใหญ่แล้วเนาะ ต้นเล็กไม่เอา จ้าพี่น้องจ๋า กระเทียมป่าจะมาเฉพาะริมน้ำจ้ะพี่น้องจ๋า ต้องเลือกเอาจ้ะ เห็นบ่ ส่วนอื่นยังหนาวอยู่เนาะจ้ะเนาะ สภาพอากาศยังหนาวอยู่ เลือกเอาเฉพาะตรงไหนใหญ่ๆเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่จ้ะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็เอา มันใหญ่แล้ว นี่จ้ะ นี่จ้าพี่น้อง เบิ่ง พอได้กินจ้ะ ที่ฟ้าวมาปีนี้เพราะว่าทิพย์จะกลับเมืองไทยเนาะจ้ะเนาะ อีกอาทิตย์เดียวทิพย์ก็กลับเมืองไทยแล้วจ้ะ ก็เลยฟ้าวมาเอาก่อน กลับเดือนหนึ่งอ่ะ ถ้ากลับมาอีกรอบ กระเทียมป่าคือสิใหญ่แล้ว แล้วก็เป็นดอกแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ไปเอาจุดอื่นนำจ้ะพี่น้องจ้ะ ทิพย์สิตัดเอาแบบ ตัดเอาอัน ลาบไปเลยบ่ได้เด้อจ้ะ เดี๋ยวเขาสิจับแนวเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวพาไปเอาอีกจุด อุ้ย เป็นดงจ้ะ แต่ที่เขาทันได้ขึ้นใหญ่จ้ะพี่น้องจ้ะ มันจะขึ้นใหญ่เฉพาะจุดที่มีอัน น้ำจ้ะ น้ำไหลเนี่ยเห็นไหมนะ จุดที่มีน้ำไหล น้ำผ่าน ใกล้น้ำจะขึ้นก่อนจ้ะ เห็นปะจ้ะ นี่ ขึ้นทันได้ใหญ่ปานใดจ้ะ เลือกเอาเนาะจ้ะเนาะ เบิ่ง เห็นปะ อ่อนๆ จังซี่ล่ะจ้า เอาไปกินเองแซ่บ เลือกเอา เบิ่งพี่น้องใกล้เต็มแล้วจ้า เอาแค่พอกินนะพี่น้องเอ้ย พอกินกับพาเมียบ้านแล้วจ้า
คุณที่รับชมครับ